สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ย อาจารย์ใบเสียงหาวแต่เช้าครับมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียงหูดขนาดว่ามื้อนี้ กินข้าวกับหยังเนาะ อาจารย์ใบเฮานี่เนาะ มื้อนี้ไถนาก็อาจสิหญ้าหลายแหน่จักหน่อยครับผม หญ้าหลายพอสมควรอยู่ แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเพิ่นผู้ใบนี่ ลาวจวดอยู่แล้วล่ะครับ ลาวแก้ปัญหาได้ โอ้ย เพิ่นไถสลาดตั๊ว ป่าหญ้าป่าหยังหลายๆ จั่งซี้ลาว โอ้ย ลีลาการไถของลาวนี่แน่นอนเลยครับ แน่นอนของลาวอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม เอาดีๆ เด้อ อย่าให้เสียยี่ห้อนะเฮาบัดนี้เด้อ จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ย นาเพิ่นก็มี มันหลายเหลี่ยมโพดครับพี่น้อง ก็สิไถยากแหน่จักหน่อย แต่ว่าเบิ่งวิธีแก้ปัญหาของเพิ่นผู้ใบติล่ะ เบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังจั่งซี้ล่ะ มานี่ก็สิมุมแหลมมานี่แหน่จักหน่อยครับผม พุ่นกว้างออกไปทางพุ่นครับผม แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่บ่มีปัญหาครับผม เห็นบ่ เพิ่นใช้ความพยายามของเพิ่นนี่ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เพิ่นก็ว่าสิมันเลี้ยวพร้อมกันเลยเด้อครับนี่ เบิ่งโลดครับพี่น้อง มีหลาย โอ้ย หลายมุมหลายเลี้ยวโพด โอ้ย แต่ผมเบิ่งผมก็ยังปวดหัวนำเว้ย แต่ว่าให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นแก้ปัญหาเองเพิ่นนะ เห็นบ่ เพิ่นถอยหน้าถอยหลังอยู่ครับ เพิ่นหาเหลี่ยมหาลายเขาได้นี่ โอ้ ปีนี้ติดคาดพร้อมนะครับ มีคาดซิ่งพร้อม ติดเป็นที่เรียบร้อยครับผม คาดก็ได้ซื้อมาจากอาจารย์สุรศาสตร์ โอ้ เบิ่งสิล่ะ ติดคาดเรียบร้อย โอ้ย สมมาแล้วของกันอีหลีตัวนี้ โอ้ย เงินหลายครับพี่น้องเอ้ย ไปเลย โอ้ย ว้า ลีลาการไถของเพิ่นเอ้ย ขนาดเป็นสามเหลี่ยมนะครับนี่ สามเหลี่ยมก็ยังสิใช้ความสามารถที่จะให้มันเลี้ยวพร้อมกันได้เสย โอ้ พ่อใหญ่ เข้าท่าแฮงเลย มันได้การเลย มันก็ อีกประมาณจักห้าหกข้อไป ห้าหกข้อนี่สิแล้วพร้อมกันเลยเด้อครับนี่ ช่วงนี้สิมีแต่งานไถครับผม เพราะว่าฝนก็เริ่มค่อนข้างสิมาเรื่อยๆ ครับผม ช่วงนี้ ฝนก็เริ่มสิมาเรื่อยๆ เอาดีๆ เด้อ ดีๆ นะครับ ดีๆ อ้อมตีนฟอกตีนโฟมนี่เกียร์แล้วจนบ่าเลยครับนี่ เป็นผู้ใบนี่แน่นอนดีๆ เดี๋ยว นี่แหละครับ ลักษณะการไถนี่ เข้าใจงานครับผม เพิ่นนี่ บอกเทื่อเดียวครับ แล้วเลย บ่ต้องบอกหลายเทื่อครับผม ผมจะว่าไปอยู่ลพบุรีมาก่อนเด้อ เพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นมักแฮงเลยครับผม เพิ่นมักรถไถแฮง แถวลพบุรีเราไปอยู่เบิดครับผม แหล่งรถไถฟอร์ดเลยนะครับ แถวลพบุรี เป็นแหล่งรถไถฟอร์ดเลย แถวจังหวัดลพบุรี โอ้ เสียงก็แน่นอนเว้ย ระบบเสียงอาจารย์ได้เลย จัดหนักจัดเต็มเลยเว้ย มื้อนี้เว้ย โอ้ จวดครับ จวด พ่อใหญ่ถอยเด้อ พ่อใหญ่เด้อ อาจารย์ใบเราบ่มีเบรกพอดีเลย เบิ่งโลดครับผม ไปเลย ยาวไป ไป ยาวเลยเฮา ยาวเลย ขนาดหญ้าหลายๆ นี่บ่มีย้านครับผม ไถผานหกนี่ ตรงอย่างเดียวเลย เพิ่นผู้ใบเฮ็ด เอ้ย ดูสิล่ะ พุ้นละ จัดเลย นี่ ของแท้ของจริงครับผม มันต้องแบบนี้ เฮ็ดงานนี่สุดยอดเลย เอาเลย ยาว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  จัดไป โอ้ ฟังเสียงเลยครับผม ก้อนขี้ไถนี่ฟงโด่งๆ เลยครับผม สาดดี บ่ได้ไถขึ้นละพันไปมันนี่บ่แม่นนะครับ เพิ่นผู้ใบนี่หวะ เหยียบอย่างเดียวเนาะ ก้อนขี้ไถนี่ฟงจากๆ เลยแหละครับนี่ ฟงจากๆ เลย บ่ได้มาพันผานละม่อมละม่อมละม่อมไปนี่เด้บ่ โอ้ย มาเลย ยาวเลย ยาวเลย โอ้ย ไป เออ ตัว โอ้ย ขนาด นี่คือหญ้านี่เนาะ หญ้าหลายแฮงเว้ย มื้อนี้ ไปเลย ไปไถมานี่ก็เติมน้ำมันไปบ่หลายเด้อครับผม ยังเหลือหลายเติบอยู่ ฟังเบิ่งแต่เสียงนี่ผมก็นึกว่าสิ น้ำมันนึกว่าแต่สิบ่พอเด้อมื้อวานนี่ โอ้ย มันละเหลือพู้นแหล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย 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 พี่น้องเอ้ย หน่วยไถนารับจ้างก็คุ้มแล้วครับ เจ้าของนานี่ยืนยิ้มเลยแหละ เพิ่นพอใจเลยแหละ โอ้ ถล่มทลายเลย โอ้ สมฉายาอีหลีเว้ย สายโหดวังหินเฮา ไปเลยเด้อ สุดเลย ฮอดป่าบักเล็บแมวเลย อุ้ย ได้การเลย ระวังหนามเด้ ว้า สุดเลยครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย อีกประมาณข้างละสามข้องครับผม มาเลย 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 เก็บมุมนี่ก็สิไปเอามุมพุ้นก็สิเอาออกไปเลยนะครับนี่ จวดเลย สังเกตมือผมเลยครับผม เยี่ยม มื้อเช้านี้เพิ่นผู้ใบเพิ่นได้เปลี่ยนกองใหม่นะครับนี่ ก่อนหน้านี้มันสิเป็นกอง แต่ว่ามันเป็นกองกระดาษ กองกระดาษนี่ ฮูมันสิถี่ครับผม มันหางมันก็จะขึ้นช้าแหน่จักหน่อย ก็เลยบอกให้เพิ่นผู้ใบนี่ถอดออก เอากองเหล็กใส่ดีกว่า กองเหล็กนี่มันสิดีครับผม ถึงมันอาจสิแพงแต่ว่ามันใช้ได้โดนครับผม เพราะว่ามันสามารถที่จะทำความสะอาดได้ ถ้าทำความสะอาดแล้วมันก็ใช้ได้ต่อครับผม ระวังเลย ไปเลย ให้แน่แต่บ่ไงครับวันนี้ อู้หู จานใบเอ้ย แฮงปรับแฮงไถเข้าแฮงไถม่วนเนาะ นี่แหละเขาว่ารถไถฟอร์ดครับผม บ่มีย้านครับผม หญ้าส่ำนี้นี่ส่ำซิม ปูดปัดเลยล่ะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ราคานี่คุ้มค่าครับผม ปาดถือ มาเลย จวด ประมาณสองข้อง เอ้ย โอ้ย แน่นอน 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 โอ้ ฮอยรถเกี่ยวก็พอฮอยรถเกี่ยว แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาปานใดครับมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่ อันนี้คือมื้อวานนี่ วานนี่ โอ้ย ไปไถนาท่งนั้น ฮอยรถเกี่ยวเพียงหัวเข่านี่ครับพี่น้อง คุ้มค่ำคุ้มค่ำไป โอ้ย เป็นตาสงสารรถบางเทื่อก็ได้ โอ้ย ก็เลยให้เพิ่นพ่อใบลูบไปก่อนครับผม บ่ซั่นก็บ่ได้ อีกห้องหนึ่ง เอากลับมาก็มาเก็บหัวมุมนี่ครับ ออกไปเลยครับผม โอ้ แน่นอน แน่นอนของเขาอีหลีละ ไปเลย โอ้ ไป เอ้ย เรียบร้อยครับผม นาแปดเหลี่ยม 20 เหลี่ยมก็ซ่างครับ เลี้ยวพร้อมกันคือเก่าเว้ย โอ้ย ฝีมือหลาย ฝีมือหลายครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเก็บหัวมุมนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ นาหลายเหลี่ยมก็ซ่างครับ เลี้ยวพร้อมกันคือเก่า โอ้ย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพื่อไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ดีครับผม